อมไปเด้อ
มาลัดจุดลัดอยู่อยู่ควร
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอ
อืม
หมดแล้วทุกคน นี่ เห็ดละโงก กำลังฟด กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและรับชม สบายดีตอนนั้นสายๆนะทุกคนเลยมาอันมื้อนี้นี่ซอยมาเปิดบัญชีทุกคน เด้เปิดบัญชีกะ เปิดแล้วแล้วทุกคนเลย เฮ้บัดนี้นี่สิเฮาไปเลาะเบิ่งอันกินอยู่ตลาดดงเห็นทุกคน จักสิได้ไปเด้อเดี๋ยวท่าบ่ทอนนะ จ่ายค่าปีรถทุกคน
นี่นะ
ไปเฮาตลาดกันทุกคน
รอและเว้ย
รอแล้ว <laughs> ย่านแต่บ่รอทุกคนเลย
สบายดีทุกคน วันนี้เขามา อันนั้นทุกคนเขาลงมาลงเห็นนะ ไป
บ่ทอนพับไปตามหลังบ่ทอนทุกคนเลยกระเป๋าใหญ่เด้
ปล่อยเยอะพี่เลยมีแต่โทรศัพท์
แล้วเลย
เงินเงินติดตัวบ่ทอนนะห้าสิบพันกีบทุกคนแต่ว่าสิเฮามาหาซื้อเห็ดพอได้มื้อแกงนะทุกคน
ไปเบิ่งทุกคนเลยจักเฮาสิได้เฮ็ดอยู่ จักมีจักบ่มีเด้ยังบ่จักเว้าก่อนเลยว่ามาซื้อเห็ด
ตลาดอ่าเจ้าของตลาดเนี่ยก็คืออานิต้าสาวผมยาวทุกคนเลย
เลย
บ่ทอน เอฟ ซี นะทุกคนนะ
<laughs> เห็นอันเป็นผู้สาวเอฟได้ทุกคนเลย ฮอดโซนของกินล่ะ
ทุกคน ของกินหลากหลายเลย
โอ้อันนี้เป็นขนมทอดนะทุกคน
เศษแต่ เศษทำบ่มีเงินเลย
<laughs> หาตลาดบ่มีเงินซ้ำ
นะกบไปดิ อ๋อกบเหรอ
ฮะ
อ๋อ
อืม
น่าคนรอยังไม่ยังไม่เออเบิ่งนะ
หา ของกินทุกคนเลยของกินสุก เดี๋ยวหาไว้ก่อน
โอเค หยิบเพิ่มมาทอนแน่ตัวเลยกันดิตัวเลยมันเป็นตะแซบกันหยิบเพิ่มมาทอนได้ได้เสียแอเอ้ย อ๋อตัวผักงามขนาด นี่ ใส่ผักแล้วบำรุงมาทอน
เอามาสามอย่างบอก
มีซ้ำ
ฮะ
มี
หาไปเลย หาเห็ดละโงกครับทุกคนเดี๋ยวเสียแอเพิ่นจะได้เห็ดละโงกมาแกง หาเห็ดละโงกบ่เสียแอ
สุดตลาดแบบบ่มี
คือเห็นนั่น เพื่อนสิหิวเมื่อกี้นี่ผู้หนึ่งนะ
เจอเลย กลับไปอันบ้านเบิ่งตามทางเฮามื้อบ่
หืม นั่นบ่ ไปหาแวะตามทางเนาะ
เพราะเพราะอยู่ตลาดนี่มันบ่มี
มีแกงเห็ดผมได้ที่ที่มีเห็ดตาบไปพุ่นนะ อ้าแซ่
บ้านที่ใดวะ
อือแซ่ใจเลยกว่า
<laughs>
โลละแสนทุกคนแล้วทำเงินเบิดโตแล้วโตยังมีมีซ้ำ
ได้แต่ย่างกายเลยทุกคนเลย
อัน ขั้นนั้นขั้นเป็นเฮ็ดราคาถุงละเก้าพันนี่คนยังพอได้ด้ามถุงสองถุงทุกคนเลย แต่ขั้นนั้น อันมาเพิ่นว่ามาเงินโลละแสนจะไม่ได้เลยเนาะ
อาจารย์ขนมบ่
<laughs> สรุปคือมามาไม่ได้เสียเงินจะกีบเสียสามพัน
เอามาตลาดทุกคนเอ้ยอันหาเลาะเบิ่งเฮ็ดนี่บ่มีซ้ำเดี๋ยว
ผลยากเลย
สิเฮาบัดหาเบิ่งตามทางบ้านเฮามื้อพู้นทุกคนเอ้ย คือสิมีอยู่เพราะว่าตอนมานี่เห็นอยู่เขาเจ้าขายตามทาง <laughs> บ่ทอนหาตลาดนี่ได้ไปเลย
ไม่มีเงินหรือว่าได้เงินมีพ่อครับ
<laughs>
เงินมีพ่อครับ
ย่างย่างไปเบิ่งเด้อซิ
เดี๋ยวไปหาซื้อกินกาแฟตามทางเขาทุกคนเลย
<laughs> ถ้วยละสิบสองพัน อ้อมาฝนก็ตกห้ามทุกคนเลย ตอนอยู่ในตลาดเราบ่ตกแล้วฝนอันนี้ก็ได้ ตัวเอเป้บ่ล่ะ
เอามีเฮ้ย
หาหัน <laughs> หาหันพ่อเป้แล้วมัน โอ้ฝนถล่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาฮอดพี่ถัดบ่มีฝนจะเจอทุกคนเลย
นี่มันตกยาแล้วน้ำเต็มเลย
บ่แบบมันยากหั้นนะ มาฮอดนี่ค่ะฝนมันยากตกตอนอ้อมมาในตลาดนะฝนตก รถกายว่าเขาจะขายเททุกคนเลย
นะเจ้ามาขายเห็ดเราก็ถามก่อน ถามก่อน
<laughs> ขายคนนึง
จะได้แต่เงินเท่าไม่ได้ทุกคนเลย
กองละกองละแสนสามใช่ไหม
ห้าสิบสี่แล้วนะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเรามาถามก่อน
นี่ทุกคน
ถามก่อน
นี่
เห็ด เห็ดพี่เลอ เห็ดละโงก
เออ
เออยังจูมอยู่
ซิ โอ้นี่ทุกคน
เออ สุ่มก็ได้นะ
งามเด้
ของสาวพันธุ์
เออนี่ทุกคน
อือสาวพัน
อืม
ดอกเหลืองหอม
เออ
เห็ดมีถุงยางสักทีเลย
ฮะ
นี่ถุงยาง
ทุกอย่างบ่นี่ละสิ
เฮ้ย
<laughs>
สาวพันทุกคน
เออของเช้า
พอเอาเลยทุกคนเลย
เออเนาะหลาย
นะ
หลายอยู่ทุกคนเลยตัวจุ่มตัวไข่มันก็มี
อืม
อ่าเดี๋ยว
เอาจากกอง
มา มาขายพอดีป่ะวันนี้
เออขายก็มันบ่ได้ลูกเอ้ย
เออโอ้เราเห็นละโงกเนาะ
อืม
เดี๋ยวเอาเมิดนี่เลย
เอาหมดบ่เออ
เอาเมิดนี่เลย
โอ้เฮ็ดทอนจัดมือเลยทุกคน
ห่ออ่าเอามือที่ห้าสิบได้รุดได้สิบพัน
เออห้าสิบก็เอาลูก
จ้ะ โอเค ทุกคนเลย แม่เพิ่นรุดเธอทุกคนเลย
แต่ก้าวไปมา
หากมาบ่คือตอนค่อยกลายไปบ่เห็น
เออหากะมา
เออ
หากะมาแต่ไปหาก็ขึ้นมาลูก
อืมก็ไปแกงเฮ็ดกันคักแล้วทุกคนไหมเนี่ย
อืม ลูกจ้าอืม
บ่หมดกันทุกคนเอ้ยถุงนั้นถุงน้อย
อืม
เนาะสิเลยบ้านเจ้านะเฮาเข้าไก่เฮ็ดจังนี้นี่
น้าแพกใหญ่เลยลูกนาอยู่ทางพี่
เออเอา
เวลา
<laughs> ฮัก
ยามัน
เอามาแกงคือเก่านะเนาะโอ้ใหญ่เจอเลยนะ
อืม อืม
ขั้นมันเป็นอันไข่มันจะแต่ละใหญ่
อืม
นะ
อืม
อย่าไปหายเนาะแต่ละคัก
โอเคบาดนี้ อ่า
อืมขอบใจลูก
สิบพันขอบใจคือเดียวนี่ทุกคนเลย
นี่ โอ้
แม่เพิ่นรูทเทิร์นสิบพัน <laughs> ขอบใจแม่เพิ่นหลายๆแม่เพิ่นเฮ็ดอันขายกองนึงแล้วกายอันของกองนึงนะหกอะไรกองนึงเศร้าพันทุกคนเลยมีสามกองเป็นเงินหกสิบแหละแม่เพิ่นรูทสิบพันแหละเป็นห้าสิบทุกคน
เออ
อ่ะเมื่อก่อนบาดนี้เห็นอย่าว่าขายอันนั้นได้
โอ้ <laughs>
ว่าบ่แม่นเฮ็ด
เฮียพี่แอนเห็นกล้อง <laughs> ไปทุกคนวันนี้ เดี๋ยวทางต่อเฮากะ ทุกคนเมื่อนี้ <laughs> จะแกงเฮ็ดเลยวันนี้แกงเฮ็ดละโงก
ปั่นแล้ว
เข้าหาตลาดแต่บ่มีทุกคนเลยเพราะอัน
ปั่นแล้ว
มันโบราณแบบมันยังออกบ่หลาย
โอ้ เฮ้ย ปั่นเข้าได้ เอามาแกงเพื่อนน้ำได้
ฮะ
เอามาแกงกับเพื่อนน้ำได้
เอาไม่ใช่ว่าแกงที่เขากินไหมวะ
เอาก็แกงน้ำแล้วก็เอามาแกงให้เพื่อนน้ำ
<laughs>
มาทอนซื้อเคิร์กเป็นบ่ทุกคน ขอรุดน้ำแม่ค้าเขานะ
ต่อเลยทุกคนเลย
ต้องเป็นได้บ่ทอน ว่าอ่าบ่ทอนมีแต่เงินเบอร์ห้าสิบเลยทุกคน
มันมีเบอร์เดียว
เลยขอต่อพระเจ้า สามกองห้าสิบพัน
ท่านท่านมีอันฮอตหกสิบกับต่อได้วะ
ท่านอยู่ ตามบ้านตามบ้านนอกบ้านหน้าเขาทุกคนเจ้าสิต่อรุดเดี๋ยวก็ได้ทุกคนเลยนั่นนี่ได้เห็นโอกเห็นใจกันนะ ตรงนี้ตรงนี้ก็ขายเห็ดโอ้เห็ดนะเอาคนละซื้ออยู่พุ่นเอาเอาไว้บ่
โอ้เห็ดเลย นี่ทุกคนเบิ่งวะเอาวะ
เอาไว้บ่จังมือบ่ เอาบ่ท่านตรงนี้บ่
โอ้นี่ทุกคนเห็ดอะไรอยู่นี่ก็มีเบิ่งวะ
เบิ่งเบิ่งบ่
เออลองไหม ลองเบิ่งหน่อย
มีเงินรถมา
<laughs>
เดี๋ยวรอมันก่อน
เดี๋ยวลองเบิ่งเห็ดนี่ก่อนทุกคนเลย
เย็นๆเนี่ยจะเอาที่ทุกคน
โอ้โหนี่ก็เห็ดมีเห็ดละโงกอะ
เห็ดหนึ่ง
เห็ดเพาะ
ไข่ล้อมเห็ดเพาะบ่นี่
เห็ดเพาะเออ
เออ
ลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูฮะ
เพาะกับมี
โอ้ เห็ดละโงกอะทุกคน
ถั่วกับมี
ลองเบิ่งดูเห็ดละโงกกันนะกองกันนะ
ก็เลยก่อน
เออไปลองไปเบิ่งไป
ถามกันจ้าเลย
เฮ็ด
เออลองไปเบิ่งไป
ตรงนี้เลยเอาเอาเลย
ทุกคนอันอยู่ในห้างนะ กล่องห้าสิบพันทุกคนเลยโอ้น้อยกว่าอันนี้น้อยกว่ากล่องเศร้านี้อย่าเลย <laughs> ถอยได้บ่ไหว
เฮา ขอโทษขอเห็นทุกคนเลย ว่าจะซื้อตื้มเหมือนจักกันทงนึงทุกคน
ยอมละค่ะ ขั้นเฮาบ่ได้อยู่ห้านะสิบ่ได้กินเลยทุกคน
ว่าต้นจะไข่ได้แต่เฮาเอาย้อนเมาหมดทุกคนนะโอ้โหจะมีเรื่องอยู่ เจ้าขายอัน มันประมาณเฮ็ดประมาณสิบดอกนะทุกคนเจ้าขายห้าสิบพันนะ ชุ่มแล้ว
โอ้ย ชื่อไงพอเฮ้ย
ฮะ
ชื่อไงพอ
เฮ้ทุกคน
ฮะ
อันนี้ เอาส้มติ้วเสื้อแกงเฮ็ดทุกคนเลยเดี๋ยวสิแวะแกงเฮ็ดทุกคนสองเอ
โอ้พักยาตามทางกับยัง
ไปเอาไปทางนี้ก็ นั่งครับพวกนี้ก็ได้
ซึ่งก็ซึ่งอยู่ว่าโค้งอยู่ทุกคนบ่ทอน งามเลยทุกคน ผักส้มติว จะแก่แล้วทุกคนเลย โอ้นี่หยดใหญ่ๆผู้ทุกคนเดี๋ยวจะไอ้จะยื่นก่อนมาหอดบรรดากุจานแล้วทุกคน เดี๋ยวบอทอนเปิดวาสิถามเบิ่งสวิตช์ไฟ
เอาไปถามทานกันดีปะ ไปไฟทุกคนเดี๋ยวคอป้าทุกคนป้าโอเค
ไปเลย
ฮะ
ไปเลย
ไปใช่ไหม
เอาสิถามกันที่ถ้าถามเบิ่งนี่
เอา แล้วเดี๋ยวไฟ
อ่ะหรือไปถามหาแล้วเลย ไปก่ายนะ
อ่า ฮะ
ไปถามเบิ่งดิ
มาเลยครับ มาคือนั้นแหละทางแล้วป่ะอ่าครับ
บอทอนหอยเบิ่งกันทุกคน
ปึ้ง อ๋อเป็นเหมือนมีก็มันปิดเปิดมันเปิดมัน สายปิดอันใดนะ
เกอร์สติ๊กเกอร์ติดเปิดไฟงับ
เอองับกลับไปตามมานะ โอเคเรื่องนี้แหละขายเลยนึง
สามสิบ
สิบพัน ฮะ
ก็ได้ยกกระเป๋าใหญ่อยู่เนาะ
อ่าเยอะกันเยอะแต่กระเป๋าเลยทุกคนเลย เงินจะบลายได้ เบิ่งก็เอาเบิ่งเอา
มาตามหนึ่งพวก
ทุกคนต้องเอาซอยสับทอดเลยนะ ก็ดีไปจ้ะ สิบ สามสิบ เอา
<laughs> กำลังยืนเด้อ
เนี่ย
กำลังจะยืนกันเด้อมา ไปทุกคนอัน บอทอนเป็นโซนแวะกินแหนมข้าวเป็ดทุกคนเลย ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยวน
เอาเว้ย บ่ได้อันซื้ออันเลยไปฟ้าพอดีเลย
บัวห้าตลาด
เออมันเอาไว้ตลาดแล้วลืมแล้ว
วัดธาตุดอกแก้วทุกคน
แวะเอาปากแรกแล้ว
โอ้ทุกคนทางบ้านดงเดิน
ทางโคตรสบายเลยทุกคนเอ้ย
ฝน <laughs> ฝนตกลงแล้วแห้งกระเตกอ๋อโน้ตรถหลาย
ยานและเฮาเฮาคือเวลาทางคือ เราทะลงมาสู่เขา
ทางตก
มีบอลรถจากเขาจอดได้เลย เอาไปเขาเข้ามากระเป้ก้อนเลยนะอันนี้คือเขา
แวะกินอะไรกันทุกคน
เขาได้ไหมเฮ้ย
ได้ปะ
แสดงเขาเบิ่ง
ตกตะลุกนะ
แฮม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 
อ่าเมื่อนี้นะคะ เขาไปก่อนทุกคน
โอ้ตาเยอะเลยเนาะ
<laughs> สลิ ไป ไปไหม เอาเถอะ
เอาคาเฟ่เอาคาเฟ่
ไปสั่งไป
ช่างนะ
ชี่ชายเนี่ยเจ้าชายอยู่บ่ได้
ไปสั่งไป <laughs> ฮานเก่าฮานเดิมบอทอดทุกคนเลย
แพงบ่
เอาอันเฟอร์กับข้าวเป้เลย
สองคอปเตอร์ได้สองแสนแปด ได้เลยคอปเตอร์ได้แสนป่ะ
สั่งมาทุกคนเลยใส่ในกินเฟอร์เลยบอทอดเฟอร์กินกาแฟ
แบบที่มืดเลย
แบบเดี๋ยว่แบบได้ยังหมดเลย
นี นะ จึงกินนั่นข้าวเป๊ะก่อนทุกคนเลย ของโปรดของมันทอนก็คือข้าวเป๊ะนะทุกคน ฝนก็ตกแห้งมานะ มาทางออกอันมือบ้านสะแอนทุกคนเลยลำบากเลยแหละนะฮะ
ไปกับแข้งฝนมากกับแข้งฝน
พี่งอเขาจะ
สู้แดดสู้ฝนนี่แหละ
มาแล้วไปเยอะเมื่อเมื่อแล้วไม่เยอะมาได้
หลังคือฟ้าหน้าสู้ดิน
เธอหน้านี่
แต่ตัวคือแข้งนกแก้กระลอย
เข้าหมู่มาแล้วทุกคนเลยสะแอโซนเสื้อเสื้อ
ไปคือเก้า
ฮะ
ไปคือเก้า
<laughs> หารประจำเฮามาแล้วเฮาเคยกินตลอดทุกคนอยู่นี่นะ โอ้ตเลยนะ โอ้ทุกคนเลยมาเลย โอ้สีสันหอมมากเลย โอ้แต่แอขึ้นได้ตอนชิ้นหลายเลยนะ ฮะ
เบิ่งของพระเจ้าเลย
อ่าทุกคนเลยพอค่อยนี่กินข้าวเป๊ะนะ
มาแล้ว
อืม
เดี๋ยวเขาแล้วบ่ทาย
เยอะแต่เสาเนี่ยเหรอเจ๊ จะกินมันคนเลยนี่ มานะชิมก่อนดู อืม
จะเป็นเสมอ
นี่ทุกคน
กำลัง
บาง
หานเอลี่
กะลี
เลย
ให้เราแพง
บางเลย
หานเอลี่ดิ
มือล้างเลยป่ะเฮ้ยมือล้างเลย
บ่ อ่า หานเอลี่นะแพงกว่า
เห็นแล้วเฮ้ย
เห็นเลย
อะไร เอา
อ่า
อีชื่อเหมือนแล้วเฮ้ย
มันบ้าน
นี่ทุกคนผักก็เป็นจาน
เมืองเฮามีแต่หานเอลี่อย่างเดียวแพง
บ่ทอนมากผัก
มากิน แซงมาผักทุกคนอะไรเงี้ยไปได้เฮ้ย
มันว่าลงเรื่อง
ชิมก่อน
ลงมันลงขึ้น ลงมันลง
มื้อนี้กินบ่ฟ้าวทุกคน
แสนมันลงด้ามประมาณสองพัน
มื้ออันเฮามาตลาดมานะกินพาวข้าวทอดอยู่มื้อไปหน้ามื้อนี้บ่พาว
พอดีเมื่อ มันลงไม่เลยเลย แต่ว่าเขาบ่เฮิมบ่คือ เพราะว่าเขาลืมไง
ตื่มอีกก่อนทุกคน
คนจะติดตามเพื่อจะบ่ยาว เอ๊ะมันมีห้องได้
ทุกคน บ่ทอด เพิ่นกินก่อน
เดี๋ยวจะคนสิตามก็เดี๋ยวไปส่องชิมคำแรก
อืมเดี๋ยวเขาแห้งได้เนาะ
อืม อืม
เอาเลย อ่าก็กอดค่ะ
อืม
มาควิด
มัน
คักลึก เชื่อว่า เอฟ ซี ต้องเยอะตามแน่นอน
อ่า ผักกระเพราของคนเลย
จำกับปีได้ อืม ทำยังไง
ตกอีกแล้วฝน
โตแล้วมันบ่ขาย
แบบ ลิ้นลิ้นไปในสการกบสคักเลย
นอนนะ ย่างเอง
นอนบ่
เราห้าวก็ขึ้นไปเลยแล้วมันหนัก ถ้าโต๊ะแห้งโทมีหาใช้หม้อใช้ถึงเข้าไปกิน มื้อนี้มื้ออื่นตกแน่นอน
เพิ่นก็บ่ตั้งอยู่ ประเทศเนาะพัดรถจักรจะลง ขี่รถจักร
เคยแม่น้ำใหญ่เฮาพันบ่เคย
ขี่รถจักรพัดลง
เฮาน่ะมันบ่เคยแม่น้ำใหญ่
ได้ นี่มันมี หมุนมันเลยมันอยู่บ้านเฮา
หมดแล้วทุกคน <laughs> อิ่มพอ
แล้วบอก เราอยากบอกว่าหลายก็เรา
มาทอน มาได้เหรอ
เดี๋ยวนี้เจ้าหนูเข้าใจว่าหลายเจ้า
อิ่มปะ เป็นเพอ
ว่าเจ้าจดมาเบอร์สองหรอ
เอาทุกคน
มันคือสารเจ้าจดน่ะ
<laughs> เป็นเพื่อนอะไรนี้ฮะ
ก็เลือกเอา
เผ็ด
<laughs> น้ำตาจะแตก
เพลง
พอเยอะข้าวแห้งทุกคนแล้วค่อยกินมันกินหมดหมดเจ็ดน้อย
มอนเจ้าอธิบาย
หน้าน้อยน้อยน้อยที่แปดบ่หมดซะ
น้ำตาจะแตกอ่ะ
มันเป็นแล้วก็เป็นเจอมันบอกเรา
แกแต่ยังกินไม่ได้ทุกคนเลย
เที่ยวว่า
พักผู้เดียวกินจะหมด
พักกับมาจานนึง กาแฟกับมาถ้วยนึง
โอเคนะ
ย่างให้หมดก่อน
วันนี้ผมเชื่อไผ่นะเอาเรียกไป
เหยื่อเขาแห้ง <laughs>
ลบพลังงานอื่น
จงท้องมากินแกงเฮ็ดได้ได้ <laughs> อ่ะทุกคนตอนนี้เดินทางมือเลยกินอิ่มเลย มาทอดน้ำตาแตกน้ำตาแตกเจอว่าควิด โอ้ยเด้อ
มาลัดจุดไว้อยู่ควรก็คือ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ
เดี๋ยวเที่ยวเลยนะ
เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอ
อืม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 
พี่เลย พอทอนเพชรทุกคน ป้าจะเด็ก
เฮ็ดไปแล้วละ
ทุกคน อันฝนเนี่ย ยังงานบ่ยากเลยตรง เตะได้สักเองนะ
บักนี่โลเลยเฮ้ยเอา
ไปทุกคน
ไป
เมื่ออันขี่รถเมื่อแล้วก็ท้องยอบแล้วก็เมื่อเพื่อกับแกงเฮ็ดอีกทุกคนเลย
โอ้
อันเจ้าแอนได้กินเส้นได้กินบ่แล้วทุกคนได้กินน้อยนึงกับพ่อแบบพ่อตะอุ่นท้องอะนะแล้วมันก็เยอะข้าวอีกคือเก่า
มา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 
มาฮอดบ้านเจ้าแอนแล้วทุกคน
แม่มาทอนเป็นคู่เป็นสองคู่ที่สองของตัวเองทุกคนเลย
เป็นบักล่าเจ้าเอว่าทอดนะ
ปะทอนนะซ้ำเว้าเป๊ะเป๊ะสแอเพิ่นเว้าทุกคนเป็น เป๊ะเสื้อวาปะทอนเลยซ้ำพอคู่ที่สองของเพิ่นสแอเพิ่นว่าทุกคนตัววาปะทอนกันเฮ็ดเพิ่นเลยก็มีแต่คุณค่าปะทอนกันหมดนะทุกคนเลย
แม่นแม่นความมาทอดทุกคนเด้อ
นี่แหละ ปะทอนในคือพอคู่ที่สองของสแอเลย
แม่นแหละแม่น
ปะทอนก็นับถือทุกคนคือว่านะตอนเห็นตามดำน้อยๆท่านได้มีทุกคนทุกคนเลยตรงนั้นก็ปะทอนก็เลยยืมมือมาซอยกะ ก็คิดว่าสแอกะ ที่เป็นคนอันนี้ทุกคนเลย
แม่นความโตเออ
แล้วตอบแทนคุณปะทอนได้เจอนะ ทอนก็เด็กน้อยตามดำสงสารแล้วทุกคน
แม่นความโตนั่นแหละ
เด็กน้อยตามดำเงินซื้อขนมผมไม่กินต่อเก้าผมท่านเจอปะทอนทุกคนเลย
เออ มือละพันก็บ่ได้กิน
ตอนมันพันไปเลยเงินตีโตยังมีนะเม็ดตะโก้สิบพันทุกคนเลย
เออ
อืม
มาฮอดเทิร์นเท่าไรทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิล้างเฮ็ดก่อน อันนี้เป็นผักส้มติ้วเอาไว้ เดี๋ยวสิล้างเฮ็ดก่อนทุกคนเลย บ่ทอนเพิ่นสิเอามืออยู่บ้านมือแกงอยู่บ้านเนี่ยเพิ่นแบ่งเลยทุกคน ไข่มัน โอ้หัก เห็ดละโงก
ฮะ เดี๋ยวเสียวซะ เลย
เดี๋ยวสิล้างอันนี้ก่อนมันบ่หมดกระสั้น
ลายคือป้อลาย คือท่อมาเดียวเลยเฮ้ย ท่ออะไรกันสบาย แซ่บได้นี่เฮ้ยแปลกไปได้แล้วเลยเด้อ
แบ่ง
ตรงตองแล้วเขามักนะ
แบ่งไปได้
เอ้าปรุงไปได้ก่อนถึงทอดซื้อเลย
เดี๋ยวสิตัดใส่หม้อก่อนบัดนี้
ต้องพลังค่าพี่ได้นะ
ผ่า นี่ ไข่มันทุกคนเดี๋ยวผ่าครึ่งนี่มันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อ
มาทอดเรียกข้าวแล้วทุกคนเลย เรียกข้าวแล้วทอดนะล้างข้าวพี่กินข้าวแล้วมุกได้นะ
นอนทายทุกคน
นี่ก็แปลงหรือว่ากินให้
ห้าครึ่ง
ตีแป้งเลยนะ
แป้งเชื่อ
อืม
จักได้บ่เห็น
ฮะ นะ
ของของเจ้า
แป้งเลย
จักหัวฮะ
แล้วก็เพิ่มปีนึงครับ
ไข่มันทุกคนเลย
อาจไปเที่ยว มีสิเข้าไปเลย
นี่ ปรุงเครื่องแล้วแล้วทุกคน ใส่เครื่องเข้าไปเดี๋ยวอันผักติ้วนี่ค่ะที่ใส่ตำหลังทุกคนให้มันฟดก่อนจังใส่ แกงเห็ดละโงก ฟดแล้วทุกคน นี่ เห็ดละโงก กำลังฟด บุกบุก ไฟเจ้าเอนี่เอาไฟโทรศัพท์นึ่งเอาทุกคนเลยถ้าถ่ายแบบนี้นี่นึ่งได้แต่ว่าแบบ เขาถ่ายตอนเฮาเฮ็ดกำลังเฮ็ดกินนี่ถ่ายบ่ได้เพราะว่ามีคนจับไฟโทรศัพท์เพิ่น แล้วจะถ่ายแบบนี้นะทุกคน มันฟดแล้วก็เฮาสิใส่อันนี่ ผักติ้วเลยทุกคนเลยผักส้มติ้วใส่ลงไปหลายๆตัวเขาปิดอายุทางค่ะทุกคนเลยใส่ลงไปหมดเลย มันส้มคัก ทุกคนอันมื้อนี้เนาะที่เฮาว่าลงไปเปิดบัญชีนะ รอบก่อนนะตอนนั้นรอบโทรศัพท์บ่ทอนเฮนะเฮาลงไปนี่บ่ได้อันบ่ได้ตั้งซ้ำบ่ได้เปิดซ้ำเพราะว่าอันเซาแอน บ่ได้ติดรูปปึ้มสำมะโนโคเนาะทุกคนและเฮามาแล้วก็ มื้อต่อมาหั้นเฮาก็เลยไปติดรูปปึ้มสำมะโนโคอยู่ในเมือง แล้วเฮาจังได้ไปอันเปิดรอบนี้นะรอบนี้นี่เปิดได้ทุกคนเลยเปิดแล้วแล้วและ ยังแต่ถ้าให้เขาเจ้าอันฮอด วันที่อันกับ วันที่สิบเดือนหน้าทุกคนเดี๋ยวเขาเจ้านัดลงไปเอาวัน ลงไปเอาบัตรลงไปเอาบัตร เอ ที เอ็ม เดี๋ยวถ้าให้เขาเจ้านัดรอบหน้าพุ่นแหละเขาจะลงไปเอา เปิดบัญชีแล้วทุกคนไอ้บัดนี้นี่ รอบก่อนหันรอบโทรศัพท์บ่ทอนเฮหัน ตอนทวีนาเอารูปรูปกับตัวเองถือไปแล้วทุกคนเลยและ ไปและ ไปติดรูปอยู่ห้องการอยู่เมืองทุกคนไปฮอดแล้วอัน อันน่ะ เพิ่นเพิ่นบอกว่าอั่น เดี๋ยวนี้อะต้องยืนยันจากต้องมีลายเซ็นพ่อบ้านก่อน รอบตอนเอ้ยเฮาติดตอนนั้นนั่น บ่ได้มีลายเซ็นพ่อบ้านเนาะเดะบ้านนี้เนี่ยเขาเฮ็ดคักนะทุกคนเขาเลยเฮ้อมาเอาลายเซ็นพ่อบ้านใบอนุญาตจากพ่อบ้านก่อนเฮาก็เลยมาแล้วก็เฮาก็ไปเอาลายเซ็นจากพ่อบ้านให้พ่อบ้านจำตาเฮ้อแล้วเฮาจะไปติดรูปทุกคนเลย รอบนี้นี่ได้แล้ว อ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นี่ถ้าคือแกงเฮ็ดถ้าซุกไปไปกินข้าวนำกันบ่ท้องกันยังมือบ่ได้ทุกคนเด้อว่า อันถ้ากินข้าวอิ่มแล้วคันฝนยังบ่หยุดตกกะ ถ้าฝนเซาตกทุกคนเด้อแห้งแต่แห้งกว่าเก่าใครได้แต่ว่าเฮามาเฮาเถอะแล้วตอนมันแห้ง แล้วพักอันนั้นนะทุกคนเดี๋ยวแม่พักส้มติ้วซ้ำมาเป็นพัก
อ่า มีชมซะเนาะขมตื้มนี้มาซิมกัน
พักเต้า เป็นพักเต้าอ่ะบัวทอนซิมนะทุกคน อ่ะกว้างเลย
ขมไหม
ฮ้อน
ขม
รสชาติได้อยู่ปะ
กินได้ดิ ขมเออ
ได้กินเถอะ อ่ะไม่เป็นพักเต้าทุกคนเลยมันก็เลยขม
น้ำ
เดี๋ยวซีตักกันแบ่งให้ไหมคะก่อนทุกคน
อ่ะแม่ เลยนะตัวปลาใช่ไหมตา ปลาตัวปลามันซื้อซื้อของกินแล้ว
มันสู้นี่แหละ
ฮะ เอากินข้าวแล้ว เอาอีกก็ตาอีโน่นะได้กินหลายไปเลย
แล้ว น้ำมันอะไรไม่กินไม่ได้เลย
เอาเอาตอนมันเพิ่มไหม
เออพอละ
เอาตอนมาก่อน
พอละ
ตอนมาก่อน เอาเรากินด้วยเด้นี่
โอ้เป็นเออไปเท่าลายให้คนเลย ฮะ
เอา
เอา <laughs> แล้วฟิวแล้วสิ
อ่ะเอาเต็มถ้วยทุกคนเลยนี่ ว้าว มาสองคนทุกคนเลยสามคนอ่ะ ก็ใส่ นะเออปิ้งเบร์ปิ
ผมมีนะคะ
เอาโอ้ย
แล้วทุกคนมาบัดนี้กินข้าวน้ำกัน
กินเลยเนี่ย ห้องตัวนี้ ไม่พอกิน
โอ้ข้าวอะไร ตักน้ำมันจะสูบน้ำมันกระสูบได้ทุกคนแต่มันขม พอทอดเดี๋ยวแต่น้ำเลยทุกคนเลย
ขมแห้งเลย ขม
ขั้นขมคือ
ผม ผมกินจะมีได้ทุกคนนะ
เนาะ เฮ้ย ตัวยังจ้อยนะ เกินข้าวคำน้อย หนูว่าเป็นไหนจะเป็นแล้ว
เออ
มันยังตุย เออ มึงเห็นปะ โอ้ยทิมรถนะ
อืม จำก็ได้
ทุกคน เอากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วบ่ทอนกับซิเมอร์เลย มือพร้อม <laughs> ฝนตกเลย ทางกันเนี้ยซิเมอร์ทั้งเลย
ตัดผมท่านมีเงินตัดผมเลย ซิเมอร์ทั้งบ้านเท่าไหร่แหละ
เออ
อืมไอแบบคือจะหอมไหม
<laughs> เดี๋ยว
ครับปะ
ทุกคน คลิปนี้ฮะสิจะขอพระวันนี้ก็ทุกคนพอกันในคลิปต่อไปสบายดี